จังหวัดหนองคาย สำรวจองค์พระธาตุกลางน้ำ เตรียมรับนักท่องเที่ยวช่วงน้ำโขงลด รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจองค์พระธาตุกลางน้ำ หรือพระธาตุล่าหนอง เพื่อวางแนวทางป้องกันความเสียหายขององค์พระธาตุและดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว ในช่วงฤดูน้ำโขงลด ระยะเวลา 6-7 เดือน ซึ่งคาดว่าจะมีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เดินทางมาไหว้สักการะเป็นจำนวนมาก เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 8 มกราคม 2569 นายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดหนองคาย ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาหนองคาย ปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย ตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย และผู้ประกอบการเรือ ได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณองค์พระธาตุกลางน้ำ ซึ่งตั้งอยู่กลางแม่น้ำโขง เขตชุมชนวัดธาตุภายในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย นายไพฑูรย์มหาชื่นใจกล่าวว่า นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันตรวจสอบมาตรฐานการรักษาความปลอดภัยทางน้ำ เนื่องจากในช่วงระดับน้ำโขงลด จะมีประชาชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทย ชาวสปป.ลาว และชาวต่างประเทศ เดินทางมาไหว้สักการะองค์พระธาตุกลางน้ำเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาหนองคาย และหน่วยงานด้านความมั่นคง ได้จัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด และดำเนินการป้องกันความเสียหายต่อองค์พระธาตุ หลังพบว่าที่ผ่านมามีเรือบางลำเข้าไปเทียบใกล้องค์พระธาตุจนเกิดการชำรุด ล่าสุดเทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกับมูลนิธิพระธาตุล่าหนอง ได้จัดทำทุ่นป้องกันรอบองค์พระธาตุ โดยจากการตรวจสอบในวันนี้ ได้มีข้อเสนอให้ขยับทุ่นออกจากองค์พระธาตุอย่างน้อย 1 เมตร และเพิ่มแนวทุ่นให้ครอบคลุมมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้เรือเข้าใกล้องค์พระธาตุจนเกินไป ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเรือเป็นอย่างดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ยังได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการเรือทั้งฝั่งไทยและสปป.ลาว ให้ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว กำหนดราคาค่าบริการและเครื่องสักการะให้ชัดเจนเป็นธรรม และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด พร้อมกันนี้จังหวัดหนองคาย เตรียมประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ เดินทางมาท่องเที่ยว และไหว้สักการะพระธาตุกลางน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาว่า ใครมาไหว้พระธาตุกลางน้ำจะพบความรุ่งเรืองและความมั่งคั่ง
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย มีผู้ประกอบการเรือนะครับ มีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะครับที่ไม่เข้าใจนะครับ เอาเรือไปใกล้พระธาตุล่าหนอง แล้วก็ทำให้พระธาตุล่าหนองชำรุด วันนี้เนี่ยทางเทศบาลทางมูลนิธิพระธาตุล่าหนองก็ได้ทำทุ่น ขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ เพื่อให้พระธาตุล่าหนองอยู่กับเราได้นานที่สุด อีกส่วนนึงก็คือเป็น เรื่องของการมาส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้เนี่ย เรากำลังจะเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศมาเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับใครมาไหว้พระธาตุละหนองจะร่ำจะรวยนะครับเหมือนที่หลวงปู่ศิลาได้กล่าวไว้ ส่วนสำคัญเลยก็คือดูแลนักท่องเที่ยวให้ปลอดภัยนะครับ และก็สองก็คือการดูแลในเรื่องของการจำหน่ายราคานะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเรือค่าของไหว้อะไรต่างๆให้ใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับ ไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว อีกส่วนสำคัญก็คือเรื่องของการ ปฏิบัติตามที่เทศบาลได้ขอความร่วมมือก็คือ วางสิ่งไหว้สิ่งสักการะไหว้ตรงทุ่นที่เรากำหนดไว้ ถ้าเราจะเอาเรือไปเบียดไปใกล้พระธาตุจะทำให้พระธาตุเราชำรุดได้ เราก็ขอความร่วมมือตรงนี้แหละผู้ประกอบการจะช่วยกัน ซึ่งถ้าผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเนี่ย นักท่องเที่ยวเขาก็จะปฏิบัติตามที่ผู้ประกอบการพาทำอยู่แล้ว นะครับ ก็ขอความร่วมมือพี่น้องผู้ประกอบการทุกส่วนช่วยกันปฏิบัติตามที่เทศบาลที่เจ้าท่าขอความร่วมมือครับ
ครับในส่วนของทุ่นที่เราวางขณะนี้ถือว่า ป้องกันองค์พระธาตุได้เต็มที่หรือยังครับ
อย่างครับวันนี้นี่เราก็แนะนำทาง คนที่ดูแลนะครับให้ดึงทุ่นขึ้นมาห่างจากพระธาตุละหนองออกไปสักเมตรหนึ่ง นะครับ เพื่อไม่ให้เข้าไปใกล้พระธาตุละหนองใกล้ใกล้มากเกินไป แล้วก็ดึงมาข้างหน้านิดนึงเพื่อกั้นองค์แนวพระธาตุละหนองให้เต็มพื้นที่มากขึ้น นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการเป็นอย่างดีครับ